ราศีที่หาเงินยากในปี 2568 ต้องระวังเรื่องการเงินให้ดี ปี 2568 เป็นปีที่มีการเคลื่อนตัวของดาวใหญ่หลายดวง โดยเฉพาะดาวการเงินและดาวเสาร์ที่มักส่งผลต่อความมั่นคงและรายรับของแต่ละราศี บางราศีอาจเจออุปสรรคทางการเงินที่คาดไม่ถึง พ่อค้าแม่ค้าอาจเจออุปสรรคมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ เรามาดูซิว่ามีราศีใดบ้างในดวงดาวเล่าเรื่องพอดแคสต์ครับ ราศีที่ต้องระวังเรื่องเงินมากที่สุดในปี 2568 ได้แก่ ราศีมีน วันที่ 15 มีนาคม ถึง 13 เมษายน ปีนี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ใช้เงินมากกว่าที่หาได้ รายรับอาจไม่มั่นคง ต้องระวังการหลงเชื่อคนง่ายหรือลงทุนแบบไม่ตรวจสอบ แนะนำวางแผนรายจ่ายอย่างรอบคอบ อย่าใจอ่อนให้ใครยืมเงินง่ายๆ และควรตรวจสอบสัญญาหรือข้อตกลงทางการเงินให้ดี ต่อมาราศีกันย์ วันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาคม ปีนี้อาจรู้สึกว่าทำงานเยอะแต่เงินไม่พอใช้ มีภาระค่าใช้จ่ายจุกจิก และมีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องในครอบครัวหรือสุขภาพ แนะนำหารายได้เสริมให้ทันเวลา และควรระมัดระวังการใช้บัตรเครดิตหรือการกู้เงิน ราศีพิจิก วันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม มีเกณฑ์ต้องเสียเงินกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น ค่าซ่อมแซม ค่าเดินทาง หรือคดีความ เก็บเงินไม่อยู่ มีรายจ่ายฉุกเฉิน แนะนำเตรียมเงินสำรองไว้เสมอ หลีกเลี่ยงการลงทุนเสี่ยง และอย่าพึ่งให้ใครร่วมทุนแบบไม่ชัดเจน บทสรุปแม้จะมีราศีที่ได้รับผลกระทบเรื่องการเงินมากในปี 2568 แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางออกนะครับ หากรู้เท่าทัน วางแผนดีๆ และไม่ใช้จ่ายทำอารมณ์ อดทนก็สามารถผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นคง อย่าลืมว่าดวงเป็นเพียงแนวทางการกระทำต่างหากนะ ที่กำหนดชีวิตของคุณจริง ๆ ครับ